สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนี่เลยจ้า เห็นไหมจ้า ดอกพุ่มมอนจ้าพ่อพี่น้อง ปีที่แล้วคือออกแต่ใบจ้า ไม่มีดอกเนาะจ้าเนาะ ปีนี้คือแบบว่าดอกเต็มเลยจ้า มีหน่วยดกแน่นอน ให้กินแน่นอนจ้า ปีที่แล้วไม่มีให้กินเนาะจ้าเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าปีที่แล้ว ต้นพุ่มมอนต้นนี้สองต้นนี่จ้ะ สองต้นนี้จ้ะ ที่บ้านป้าดาเนาะจ้ะเนาะ คือจะออกปีเว้นปีจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า เมื่อปีที่แล้วก็คือจะไม่มีจ้ะ ปีก่อนนั้นมีจ้ะ ดกเต็มต้นกินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยจ้ะ เปรี้ยวอร่อยจ้ะ เหมือนคล้ายมะดันไหม <laughs> บ้านเองเนาะ อร่อยจ้ะพ่อพี่น้อง กินสดๆ อร่อยมากเลยจ้ะ ดกเต็มต้นจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตอนนี้ปีนี้คงจะได้กินหน่วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมจ้ะ ดอกเต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกเต็มเลยจ้ะ ปีที่แล้วคือมีแต่ใบมาไม่มีดอกก็เลยไม่มีลูกให้กินจ้ะ ปีที่แล้วไม่มีให้กินเลยทั้งปีจ้ะ ปีนี้เขาก็มาเลยมาให้เป็นดอกให้ ปีนี้ก็คงจะหน่วยเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวโคราชจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะเนาะ ตอนออกใบแล้ว ออกดอกแล้ว แล้วก็ออกใบ แล้วก็ออกลูกเนาะจ๊ะเนาะ ปีนี้มีให้กินแน่นอนจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวสาวโคราชจะพามาดูสวนผักเนาะ นี่จ้า อันนี้ก็คือผักกาดหิน <laughs> อันนี้ก็ผักกาดหินบ้านเราเนาะจ๊ะเนาะ ผักกาดหินบ้านเองจ้ะพ่อพี่น้อง เนี่ยกำลัง อุ้ย ตะมุตะมิ ออกมากำลังงามน่ากินเลยจ้ะ เดี๋ยวออกมาแซมๆ เสียบๆ ก็คงจะได้กินจ้ะพ่อพี่น้อง อันนี้ที่คลุมไว้คือจะเป็นผักจ้ะ เดี๋ยวมาดูบ้านผักเนาะจ้ะเนาะ บ้านผักเราว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ผักเต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า ดูโหระพาจ้ะพ่อพี่น้อง โหระพา งามมากจ้ะ อันนี้คือผักที่ปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องเนี่ยเห็นไหม งามเนาะ เขียวทุกต้นเลยจ้ะพ่อพี่น้อง งามจ้ะ เนี่ยจ้ะผัก สวนผักที่สาวโคราชกับป้าดาปลูกกันเนาะจ้ะเนาะ ที่กุนกับป้าดาปลูกกันจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ งามจ้ะ เป็นทุกต้นเลยจ้ะ เกิดทุกต้นเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ดูถั่ว งามมากจ้ะ อุ้ย อันนี้ใบนางรักจ้ะพ่อพี่น้อง ใบนางรักที่สาวโคราชเสียบไว้ เกิดจ้ะ งาม อองตอง <laughs> ได้กินจ้ะ เนี่ยจ้ะ สวนผักเล็กๆ จ้ะ ไม่ต้องไปสวนใหญ่คือคนอื่นเขาเนาะจ้ะเนาะ ดีจ้ะที่ป้าดาเขาปลูกไว้ เดี๋ยวแว่นตา เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูหอมของสาวโคราชเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ย <laughs> กำลังเกิดเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า กำลังเกิดเลยจ้ะ หอมที่สาวโคราชปลูกวันก่อน อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ใช่วันก่อน อาทิตย์ที่แล้ว กำลังเกิดจ้ะพ่อพี่น้อง งามคักจ้ะ จ้ะ งามจ้ะพ่อพี่น้อง งามหลายจ้ะ จ้ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ คือมีสองฝั่งที่สาวโคราชกับป้าดาปลูกกันนะจ๊ะเนาะ อ่ะ ลงมาสิ ลงมา ดู ตัวป่วนไม่ยอมลงจากรถจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแล้ว มาม่าจะมาทำสวน เดี๋ยวจะพาทำสวนเนาะ มา ลงมา เยอะๆ คันแว่นตาแดง นี่จ้ะอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งจ้ะ ก็ดอกกำลังตุ้มๆ จ้ะ แต่ต้นนี่ดอกบาน บานแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ นี่จ้ะ พลูมอนนะจ๊ะเนาะ อุ้ย อร่อยจ้ะ เพราะนางกินเปรี้ยวๆ นี่จ้ะ เขาจะไปหาย่าเหรอ เออ จ้ะ อันนี้ก็คือผักคะน้า เยอะเยอะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือหอมจ้ะ หอมของสวีเดนจ้ะ ปลูกไว้ นี่คือผักจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือสะระแหน่ สะระแหน่กำลังเกิดงามเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า สะระแหน่จ้ะ งามงามพ่อแม่พี่น้อง สะระแหน่จ้ะ อันนี้ก็คือกระเทียมป่า โอ้ย วันนั้นสาวโคราชนั่งขุดร่องแล้วก็ปลูก งามงามพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมป่า งามคักจ้ะ กระเทียมป่า ดูทั่ว สวย สาวโคราชปลูกเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไว้จ้ะ เดี๋ยวก็แตกจ้ะ นึกว่าจะตายเนาะ งามจ้ะ แตกหน่อออกนี่ อุ้ย จะออกดอกแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จะออกดอก ออกดอกแล้วจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า นี่จ้ะดอกเขา นี่จ้ะ ออกดอกแล้วจ้ะ กระเทียมป่า เนาะ ป้าดาแกไม่เอามาจากเพื่อนบ้านเพื่อนแกเนาะ แล้วตรงนี้จะมะเขือเทศ อันนี้ก็คือจะเป็นถั่วจ้ะ ร่องนี้ก็คือจะเป็นถั่วเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ฝรั่งจ้ะ ต้นฝรั่ง นี่นะ โอ้ย เสียงหมาหอน จ้ะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือต้นหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ที่ป้าดาเขาปลูกไว้ วิลเลียม เสียงหมาหอนลูก โอ้ย นี่จะผักอะไรเนี่ยเกิดนี่จ้ะ ป้าดาเขาเอาผักหวานเกิดขึ้นเต็มเลยจ้ะ จะก็ผักอะไรดอกเด้อนี่กำลังเกิดงามจริงจ้ะ พี่น้อง จ้ะ อันนี้ก็หอมอีกจ้ะ หอมที่สาวโคราชปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ป้าดาก็เอาพริกเอาผักมาโรยจ้ะ เนี่ยจ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะ วิลเลียมก็เลยไม่ได้เล่น นั่งเล่นเนาะจ้ะเนาะ มีเด็กน้อย มีสาวน้อยซาร่าจ้ะ ดอกเชอรี่จ้ะพ่อพี่น้อง ดอกเชอรี่งามไหม ปีที่แล้วมีแต่ใบ ปีนี้มีดอก ได้กินหน่วยอยู่จ้ะ ดกจนจ้ะ แดงเต็มต้นเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ เลย เนี่ยจ้ะ ให้ชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็จะมาขุดแปลงผักกันอีกจ้ะ อันนี้ก็จะขุดแปลงผักกันอีก <laughs> ป้าดาก็ขุดเอาไว้หน่อยนึงแล้วจ้ะ ก็จะมาขุดแปลงผัก ปลูกถั่ว ปลูกหอม ปลูกอะไรก็ว่ากันไปจ้ะพ่อพี่น้องนี่ ป้าดาเขาก็ถอนออก มีสะระแหน่ มีหอมจ้ะ เดี๋ยวมาปลูกกัน เนี่ยจ้ะ ป้าดาก็ขุดเอาไว้เมื่อเช้านี่จ้ะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวกุนกับป้าดาก็จะมาช่วยกันทำสวนผักจ้ะ ทำแล้วก็กินด้วยกันนี่แหละจ้ะพ่อพี่น้องจ้า กินไม่หมดดอกจ้ะ หลายคน <laughs> วิลเลียมก็เล่นเนาะ เนี่ยจ้ะ ต้นผักชีล้อมจ้ะพ่อพี่น้องนี่จ้ะ ยอดผักชีล้อมบ้านเอง โอ้ย ที่สาวโคราชกิน หอมอร่อยจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ ต้นงามๆ จ้ะ ดูทั่ว นี่สวนบ้านป้าดาเด้อจ้ะเด้อ เต็มเลยจ้ะพ่อพี่น้อง นี่หลายคักจ้ะ อร่อยจ้ะพ่อพี่น้องจ้า เอาไปลวกไปอ่อมกินกับน้ำพริกกับอะไรก็ได้จ้ะ สาวโคราชชอบลวกเนาะ นี่จ้ะ เก็บอ่อนๆ แบบนี้เลยนี่ นี่ พ่อพี่น้องดู ผักชีล้อมบ้านเองอะจ้ะ งามงามคัก เนี่ยจ้ะ มา พาลุยเก็บเลยเนาะ นี่จ้ะ เก็บแต่อ่อนๆ นะจ๊ะ ใบที่กำลังเกิดมาใหม่ๆ เห็นบ่พี่น้อง งามๆ เนี่ย แบบเนี้ยจ้ะพ่อพี่น้อง กำลังขึ้นงามๆ เลยจ้ะ บวบ เนี่ยจ้ะ เก็บแบบ เนี่ยจ้ะ ผักชีล้อมจ้ะพ่อพี่น้อง หอมหอม อร่อยจ้ะ โอ้ย สาวโคราชก็ถอนขึ้นมาเลยโลด นั่นจ้ะ จะพาเก็บเลยจ้ะพ่อพี่น้อง งามคัก เอานึกว่าไปแล้ว นึกว่าไปเหรอ อ้าว เดี๋ยวไปยืนทำไมนั่นน่ะ โอเค สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ธุจ้าก่อน สาธุ สาธุยัง สาธุ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สาวโคราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อสาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวโคราชช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจสาวโคราชได้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเป็นแรงเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้าโชคดีมีชัยทุกท่านจ้า